ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้เดินทางมาเอาพ่วงนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ เอาสาลี่ไปลากรถเกี่ยวพี่น้องนะครับ โอ้ก่อนจะได้ลงเกี่ยวก็ลงทุนกันเยอะนะครับ เดินทางมาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมมาอีกนะครับ นี่ก็เข้ามาเขตอำเภอสุวรรณภูมิแล้วตำบลหัวโทนแล้วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แต่ว่าไกลมากนะ จากอำเภอยางตลาดนะครับ ข้าวแถวนี้แล้งนะพี่น้องแล้งนะครับน้ำไม่ค่อยมี ฝนแล้งฝนธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องนะครับรอน้ำรอฝนกัน แล้วแถวร้อยเอ็ดลงไปทาง สารคาม ฝั่งไปทางกาฬสินธุ์นี่ฝนดีอยู่ข้าวสวยข้าวงามไปเลยครับ เอามาแล้ว ครับแล้วก็มาถึงครับอยู่นะครับ ใช้คันเดิมนะครับเลย บีเอ็มครับ เห็นแล้วครับตัวนี้กำลังขึ้นใหม่ครับขึ้นอีกหนึ่งตัวอันนี้ของ70โอ้มีงานตลอดทุกเดือนเลยตั้งจนถึงเดือน ธันวาคมเลยครับ งานเยอะมากเลย ช่าง ที่ชำนาญการเลย กำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าจะแต่งท้ายลากให้นะครับ กำลังแต่งไทยอยู่นี่เหล็กใส่ท้ายลากใหญ่มากครับ นี่คือตัวนี้ของ70นะครับนี่อยู่ข้างล่าง ไปดูตัวของเราครับ ขึ้นตัวนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับตัวของเราครับ93ของเราครับที่จะขึ้นรถ เกี่ยวคูโบต้านะครับ ทำเสร็จไว้เรียบร้อยครับทาสีพ่นสีแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับใหญ่ๆนะครับ มาก หัวพ่วงหัวลากเลย มาหอดมาถึงแล้วครับสร้างกันกำลังโอ้งานหลายครับแกพี่น้องเอ้ย เต้มึงตึงนะครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นอีกนะครับมองช่องออกรถอยู่กำลังสิขึ้นโค้งอีกตัดเล็กไว้เบิดแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังติดตั้งตัวลากใส่ท้ายบิ๊กเอ็มให้อยู่เนาะครับ ช่างก็เก่งพี่น้อง มีแต่ผู้เก่งๆ นะครับ เฮ็ดไผเฮ็ดมัน แต่ว่าประกอบอันเดียวกันพี่น้อง เฮ็ดไผเฮ็ดมันครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ มาฮับรถไปกับพ่อพี่น้อง โอ้ย พ่อประทับใจแฮงเลยนะครับ ว่าตั้งแต่มีการมีงานเฮ็ดอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ นี่สุวรรณภูมิพี่น้อง ปีนี้อยากออกแล้งๆ หน่อยเด้อ วันที่ 29 กันยานี่ ฝนยังบ่ทันมาอยู่นะครับ ข้าวงามอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำหลายเพิ่นว่านะครับ ขอน้ำฝนอยู่นะครับ
น้ำน้อย น้ำน้อย
น้ำน้อยอยู่ปีนี้นะครับ ปี
น้ำอยู่นี่ฝนได้ไหล
<laughs> นะครับ นี่พี่น้อง การงานนะครับบ่จำเป็นต้องเดินทางออกนอกจังหวัดพอปานใดนะครับ ว่าตั้งแต่เฮาสู่หาแนวเฮ็ดแนวทำครับ อันนี้ช่วงนี้คนนะครับ ซื้อรถไถ ซื้อรถแมคโครน้อยนะครับ เพิ่นก็มาสั่งเอาพ่วงพี่น้อง พอสั่งเอาพ่วงแล้วนะครับ เพิ่นก็นี่แหละพี่น้อง เกิดงานขึ้นมา เกิดงานขึ้นมาครับ งานเฮ็ดพ่วงนะครับ เฮ็ดอยู่เฮือนเจ้าของครับพี่น้องนะครับ ก็แก๊กๆ นำกันไปนี่กับพี่กับน้องเพิ่นนะครับ ช่างก็มีแต่ลูกพี่ลูกน้องกัน เฮ็ดไปพี่น้องนะครับ สร้างแปลงเครื่องมือขึ้นมาเอาเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่กำลังแต่งท้ายใส่นะครับ ลูกค้าบ่แม่นธรรมดาพี่น้องนะครับ เดินทางมาจากอุดรธานี มาจากสุดเขตเลยนะครับ แถว อันนี้แล้วๆ ครับ อันนี้ของอำเภอยางตลาดเฮาครับ ของอำเภอยางตลาดเฮานะครับ มาสั่งนำเพิ่นคือกันนะครับ ผู้ลางคนเราก็เอาไป บ่ได้เอาไปลากรถเกี่ยวพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เอาไปลากรถไถ รถแมคโครน้อย รถหยังตามงานเพิ่นนะครับ ก็มาสั่งเอานำช่างทางพี้นำครับพี่น้องครับ มีหลายหม่องเฮ็ดอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าก็อันนี้คือมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า นำบ้านนะครับ บ้านนำอีสานนะครับ นำทางภาคอีสาน นำหยัง ว่าตั้งแต่เฮามีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ อยู่ได้พี่น้อง เฮ็ดงานได้ มีงานเฮ็ด มีงานเฮ็ดงานทำ งานครอบครัวของเพิ่นนะครับ เห็นแล้วก็น่าชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ได้กระทบ เพิ่นว่าบ่ได้กระทบ แต่ว่าพี่น้องกันนะครับ หาได้ก็ปันกันไป กำไรเพิ่นว่าเอารอยยิ้มจากพี่น้องผู้มาฮับรถก็พอ เอาพี่น้องครับ ช่วงรถสิออกเดินทาง เดี๋ยวสิรีวิวใหม่แล้วพี่น้องเด้อครับ